เพชรตั้งใจกับสิงห์มาวิน อยู่ใน คู่นี้อยู่ในสายในแผนงานของศึกเพชรยินดี แม่ น่าเกลียดนะครับเมื่อสักครู่นี้ แม่ถ้าลูกตาลนี่โดนปลายคางนี่ไม่รู้จะพูดอะไรครับ เป็นประเภทจอมบูขาลุยครับวินเนอร์หมัด1-2โดนต่อยคืนครับ ลูกทางเดียวกันแต่ตัวมันแตกต่างกันครับดูใครจะพองลมวินเนอร์เดินเตะซ้ายเตะซ้ายแล้วมีหมัด1-2มวยขวาเหมือนกันครับแลกหมัดครับเจาะยางเจาะยางขว้างกระจกครับของวินเนอร์แข้งขวามาคืนด้วยหมัดขวา หมัดขวาหมัดขวาแข้งซ้ายเอาเดินแล้วครับต่อยเอาใจ ท่าน คุณโสบลต่อยเอาใจพี่น้องแฟนคลับชาวตำบล เอาท่านสจมนตรีท่านอุตส่าห์ขึ้นไปถอดมงคลให้ขอไปครับ ไม่ได้ดูโอ้โดนแล้ว1-2-3 1-2-3ครับสับโอ้เจาะยางเจาะยางแล้วหมัด1-2โอ้ย แม่ วินเนอร์มาแรงจริงครับ โอ้แรงเชียร์ของสจมนตรี เอาละครับอยู่ไม่อยู่นะดูอยู่ไม่อยู่ครับเพราะว่าดูการเจาะนี่แรงมากครับวินเนอร์หมัด1-2แล้วเจาะยางหมัด1-2โอ้เอาละครับนับที่2ไม่นับครับลุกขึ้นเร็ว ต้องผ่านวิกฤตตรงนี้ให้ได้ก่อนครับต้องผ่านให้ได้ก่อนนะครับ ยังไม่นับยังไม่นับลูกนี้ล้มเองครับฟ้าใสน้อยฟ้าใสน้อยหมัดขวาโต้คืนแล้วโดนเจาะยางแข้งขวาโดนหมัดขวา หมัดขวา1-2โดนแข้งขวาพับนอก โอ้ ลูกนี้ทีบไม่ได้โดนอะไร ติดดิสเบก หมัด1-2ครับวินเนอร์โอ้โหพับในพับในลูกนี้หน้าตาเหย่เกนับ2ครับ แม่จะต้องประคองตัวให้ผ่านยกหนึ่งไปให้ได้ครับ ดูว่าฟ้าใสน้อยกล้าไปไหนโอ้ รอบนี้ไม่ไหวครับไม่ไหวแล้วครับโอ้ แม่โดนเจาะยางขว้างกระจกครับจบยก